ว่าจะไม่หักแล้วอืม อืม อืม จริงๆผมไม่ค่อยอยาก หักต้นไม้ทำลายป่าเท่าไหร่นะเอ้ยเดี๋ยวกิ่งหนึ่งเดี๋ยวเนี่ยไอเนี่ยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว ไม่ถนัดนะครับ เออกบยางจอแดน comeback ออกมากัดตรงกลางเลย เอ้ยโอเค ตามชมกันต่อมีเวลาอยู่เช้านี้ อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะฮะก่อนที่จะออกไปทำงานนะครับผมก็ได้เอาเจ้าตัวนี้นะครับ
กบยางจอแดนกลับมาอีกครั้งครับสำหรับกบยางจอแดน
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการกลับมาของจอแดนเนี่ย จะมีผลงานหรือเปล่าเดี๋ยวดูจากลักษณะน้ำฝนน่าจะเพิ่งตกไปนะครับแล้วก็น้ำเพิ่งขึ้นน้ำขุ่นๆอยู่เป็นหมายแบบกว้างๆเลยนะครับเป็นเหมือนบ่อหินบ่อขุดเอาดินนะครับแล้วก็กว้าง เป็นขนาดแบบบึงย่อมๆเลยนะครับบึงน้ำย่อมๆเลยโอเคแต่ว่าน้ำลึกพอสมควรแล้วเราตีตามป่าตามอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย หญ้าตามอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีผลงานไหม ไป
มีคนมาตกนะเนี่ยยืนรอยยืนตรงนี้ มาดูกัน มีตัวไหมเนาะ เลาะ ฝังจัดไป
อือหือ อืม ย้อนมาเลยครับผม ไม่ถนัดนะครับ เออ เนี่ยวัดไม่ถนัดข้างบนก็ต้นไม้ข้างหลังก็ต้นไม้นะ ปลาก็ย้อนมาอีกโอเค มาแล้วครับหนึ่งแต้มเห็นน้ำขยับบริเวณนู้นนะครับก็เลยลองตีไปดูล้อหินกัดจริงด้วยครับผมนี่ กบยางจอแดน comeback ปลาช่อนหนึ่งแต้ม ดูกันต่อครับผมว่าน่าจะมีตัวอีก กบยางจอแดน comeback ครับผมแต่ว่าหาตัวเบ็ดดีๆไม่ค่อยได้นะ มันไม่ค่อยพอดี body ไป สวย เหมือนมีน้ำขยับ ปลาอะไรไม่รู้อะ หลังหินอะ แต่ไม่ใช่ปลาช่อนถ้าปลาช่อนเนี่ยโดนแล้วขยับแบบเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยขึ้นไปต้นไม้ไม่ว่าจริงๆเชียว สวย อะไรกันเนี่ย อืม <laughs> ตัดสินใจอยู่แม่งวิ่งลงไปเลยนะครับออกมากัดตรงกลางเลย เอ้ย มาแล้วครับผมแต้มที่สอง นี่ ก็จะไปเบรก หวานขนาดนี้ มาแล้วครับแต้มที่สองคุณผู้ชม สำหรับจอแดน comeback เรานะครับโอ้กัดแล้วก็วิ่งลงไปผมคิดว่ากัดไม่โดนแน่ตัดสินใจจะวัดดีหรือไม่วัดว่าแม่ง วัดไม่ถนัดนะโอเค แล้วก็มาอีกแต้มนะครับไซส์พอๆกันเลยอ่ะ นี่ เห็นไหม เออไซส์พอๆกันแหละนะครับใหญ่กว่าหน่อยนึงด้วยโอเคแต้มที่สองนะครับจอแดน comeback กลับมาแล้วสีเหลืองเออเฮ้อ เออเออเออ โอเค ตามชมกันต่อมีเวลาอยู่เช้านี้ นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการทำงานเรานะครับ ไป แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะแต่ว่าพุงอ้วนพุงป่องอยู่อาจจะมีไข่ก็ได้นะครับปลาช่อนสองตัวนี้ ชุบ เพราะตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะกัด ตรงหญ้ารกๆนะออกมากัดโล่งๆนี้เลย แรงดีว่ะ คิดว่าไซส์ใหญ่แล้วเมื่อกี้เนี่ย มาดูเนี่ย ตูม เหมือนมีตัวเหมือนมีตัว อืม อุตส่าห์เทสตั้งหลายทีพอตีจริงแม่ง เว้ย ว่าจะไม่หักแล้วอืม อืม อืม จริงๆผมไม่ค่อยอยาก หักต้นไม้ทำลายป่าเท่าไหร่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งหนึ่งเดี๋ยวเนี่ยไอเนี่ยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว โอ้ย โอเคครับทุกคนถ้ามัวแต่จะแก้สายอยู่โอ้โหไม่ไหวแน่นอนนะครับไปทำงานสายแน่เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะครับตอนนี้ก็สองแต้มนะครับเช้านี้แป๊บเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเช็คเรายังเช็คไม่ทั่วเลยเพิ่งมายืนตีตรงนี้เองแต่ว่า มันก็ ติดซะก่อนฟูซะก่อนโอ้โหนี่ฟูหนักด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาแน่นอนครับอาจจะเป็นช่วงเย็นหลังเลิกงานหรือว่า พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนตามสถานการณ์ว่าฝนจะตกไหมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับไปครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ